เน้นๆมาอันนี้ก็หอมก็ไม่ถอดทีนไก่สบายดีกินตำสมอยู่ปานเซ่นเนาะอยู่หานขางสนามพีราหานแม่ใหญ่สีเบิ่งตำถาดนี่โอ้ยกุ่มเน้นๆมาอันนี้ก็หอมก็ไม่ถอดทีนไก่ยกันนี้ิ่งๆนี่น,น,น่ากับผู้ว่าวมันนี้ ตัวนี้บอสถาดกลางถาดกลางแต่ถาดใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะเป็นห้าช้างเป็นถาดกลางมีข้ามากับผู้บาลสัมผัสผู้บาลก่อนสัมผัสผู้บาลเรายูมี่แบบยูมีอยู่สายก็ขึ้นรอย่แท้มีนะยูซ่อยู่ไสายยูซ่อยู่เซ่ยูนี่ยรลจ้องเนี่ยแมนบอแมนแมนมีแฟนเหรอบอสโดยมีแเนี คือขึ้นไปโสดวะเจ้าดยแม่เลนาะติดต่อเอยากกกับสินเสียนะจ๊ะบริษัทสินเสียไ้อนเงิกู้นะจ๊ะใ่อนเงิกู้ดยแม่เลยขวดกาฟเกยวกับยังไงอธิบายเนอวดกาอ่ะเงินกู้ขวจำทะเบียนตถนงาะลรกับกว่าวิษากิดค้าขาวออกนะจ๋าสามารนมา สอบถามอะไรที่ต่ออะไรจ้ะบอ่านมอ่านขอขอแต่มีรัสซาขำประกันเนาะไว้ไรตลอดต่อซีซั่วโมงแล้วคนโสดจำกันนะบ่าคนโสดหรือว่าต้องมีครูมาเซ็นขำประกันหรือว่าเป็นพี่น้องอยังมาขำประกันก็ได้แม่นั่นขำประกันก็ได้จ้ะปรจําเป็นต้องัวคนเนียเนาะแม่นโอ้โหคนที่ทำคว้ากันไ้ถือว่าคนโสดยังมีโอกาสเดี๋ยวถือว่าถ้าเราอยากอยากกู้เงินไปลงทุนเฮ็ดธุรกิจขาขายหรืออีหยังก็ได้เนาะดอกเบี้ยดอกเบี้ยเท่าไรเด้อดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยหนึจ้ะ หนึ่งดเก่เราเบียถือแห้ง1นึ่งเก่าเก่ตกไปยืมดอกขีดดอกาส้าเปอพี่น้องขอเพียงทำมีซับชิ้นขําประกันเป็นทีดินเป็นโรถเป็นยังกระไดเนาะถือว่ามาขัประกันได้มีแต่หนึ่หาสมเปอร์เตตามวงเงินเนาะคือว่าติดต่อได้ยังไงเลยอ่าติดต่อได้ทั้งเพจอะไรก็ได้เดี๋ยวเข้าหายใจอ่าลาลาบหยัเดี๋ยวเดี๋ยวเห้นขึ้นสองสองทางการติดต่อไว้หาเนาะใครสนใจติดต่อ ติดต่อค้นมหอหลุดติดต่อเรื่องเงิ่อนยังขาดหาเนาะติดต่อมาหลดแล้วสีเอาอันนี้ขื่นทียูหรือว่าข้อมูลติดต่อเพิ่นขึ้นหายหายเนะาะแต่ห้ามากินตำโสมวันนี้ <c oughs> โอ้ยมันหนังคะ่ะมันมีโมก,กินต้องการมาอ่ะซุ้เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้องลงมือก่อน อมาเลยพี่น้นองซิมก่อนซิมก่อนอืมไล่ไลเสียอยู่ว่าเจีเสียงพัพปุ่นจีนๆแบบนี้ด้วยอีก <c oughs> ข่าหนึ่งปูน้ำเดิมมีู้ปลาเมืกปู ไม่แช่งมีโคเบิดมีทั้งกุ้งซุกแล้วกับกุ้งดิบมีโคเบิดอืมอเคแล้วให้ชิมถอดเอ็นไกกันเนาะวากรอบอยูว่ว่อืมแช่ เมนูน,ำน้ำเสนอไขู่กไข่ดุเวียดนามแล้วไข่เป็ดเวียดนามน่มาแล้วมากินให้เบิร์นกินแนวไหนหลายคนหลายคนโอก,กาสกินเนาะแต่นี่จิง <laughs> จ้าอ,อืมก็ได้ กันไ้เลยเฮ้ยใคนี่รักใจเนาะบ้าอืม่วานเนาะดูมันอ่อนพอดีกินเลยโอเคกันพี่น้องเจอกันปะ ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัยดีบ๊ายบาย